ตอนที่15เสียงลากโซ่ในวัดร้าง หลวงพ่อสุพจน์ พระธุดงค์ผู้มีศีลสูง เดินทางธุดงค์ไปตามป่าลึก ในคืนหนึ่ง ท่านเลือกพักที่วัดร้างกลางป่า วัดที่ไม่มีพระจำพรรษามานานกว่า50 ปี ชาวบ้านบอกว่าวัดนี้เคยมีพระถูกลงโทษด้วยการจองจำ เพราะกระทำผิดร้ายแรงจนเสียชีวิตคากุฏิ คืนนั้นหลวงพ่อสุพจน์นั่งสมาธิใต้ต้นโพธิ์จนได้ยินเสียงเหมือนโซ่เหล็กกำลังถูกลากบนพื้นหิน แกรก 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 ท่านเปิดตาขึ้นเห็นเงาร่างหนึ่ง สูงโยง เดินลากโซ่จากโบสถ์เก่าไปยังกุฏิร้างหลังหนึ่ง ท่านไม่ตกใจแต่แผ่เมตตาให้ ทันใดนั้น เงาร่างนั้นก็หยุด หันกลับมามองหลวงพ่อ และเอ่ยเสียงแหบๆว่า ข้ายังไม่ได้ไปไหน หลวงพ่อได้แต่นั่งสงบนิ่ง จนเงานั้นค่อยๆละลายหายไปต่อหน้าต่อตา หลวงพ่อกล่าวว่า ไม่ใช่ทุกดวงจิตวิญญาณจะไปสู่สุคติได้ บางดวงต้องรอจนกว่าจะมีผู้มาปลดปล่อย ตอนหน้า ตอนที่16เสียงเด็กเล่นกลางป่าช้า พระธุดงค์เดินทางต่อ แต่ต้องพบกับเสียงเด็กหัวเราะเยาะ เล่นซ่อนแอบในป่าลึก เด็กที่ไม่มีใครเคยเห็นตัวจริงและไม่มีใครรู้ว่ามากันจากไหน